สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นประเด็นใหม่ ที่ว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยอาจจะเป็นว่าที่สมาชิกใหม่กลุ่มหนวดดำและเขาเนี่ยอาจจะเป็นตัวละครที่ช่วยกลุ่มหนวดดำเนี่ยในการช่วยชิงบางสิ่งบางอย่างจากรัฐบาลโลก ที่ก่อนหน้านี้หนวดดำนั้นเคยเกริ่นเอาไว้นะว่าเขาเนี่ยกำลังจะไปชิงบางสิ่งบางอย่างจากรัฐบาลโลกก็เป็นได้นะฮะเพราะว่าด้วยความที่ว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องราวที่หนวดดำเนี่ยเขานั้นเคยพูดเอาไว้คำหนึ่งนะว่าถ้าเกิดใช้สิ่งนั้นตกไปอยู่ในมือของรัฐบาลโลกแล้วก็สู้เขาไปชิงสิ่งนั้นมาไว้ซะเองซะดีกว่า เพราะฉะนั้นจากเรื่องราวคำพูดของหนวดดำมันก็เลยทำให้น่าสงสัยนะว่าสิ่งนั้นเนี่ยที่หนวดดำนั้นจะไปชิงจากรัฐบาลโลกนั้นจะเป็นอะไรกันแน่นะฮะ เพราะว่าจนถึงเนื้อหาล่าสุดในตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะว่าหนวดดำเนี่ยเขานั้นอยากได้อะไรแล้วก็อยากไปชิงอะไรกันแน่ เพราะว่าด้วยเหตุการณ์ในปัจจุบันนี้ก็จะมีเรื่องราวหลายอย่างเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ของหนวดดำและก็ลอ ที่หนวดดำนั้นกำลังต่อสู้เพื่อแย่งชิงโลพนิกีฟโดยที่โลพนิกีฟที่หนวดดำนั้นกำลังจะชิงจากลอเนี่ยมันก็จะมีความเป็นไปได้นะว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่หนวดดำนั้นอยากจะไปชิงมาก็เป็นได้นะฮะแต่ว่าด้วยความที่ว่าโลพนิกีฟเนี่ยมันเป็นของวาโนและลอนั้นก็ได้รับมาเพราะฉะนั้นโลพนิกีฟเนี่ยก็จะไม่ใช่สิ่งของรัฐบาลโลก เพราะฉะนั้นก็อาจจะหมายความว่าโลพนิกีฟมันอาจจะไม่ใช่สิ่งของอย่างเดียวที่หนวดดำนั้นอยากได้ในตอนนี้ก็เป็นได้นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งของที่หนวดดำนั้นอยากได้เนี่ยมันก็อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับ เอ เค ในตอนล่าสุด เพราะว่าด้วยความที่ว่าล่าสุดที่ เอ เค เนี่ยก็จะมีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้น และหนึ่งในนั้นก็จะเป็นเรื่องราวเรื่องของกลุ่มหนวดดำที่มันได้มีการปรากฏตัวขึ้นมาที่ เอ เค เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวพวกนี้เนี่ยอาจจะเป็นจุดเชื่อมโยงไปสู่เรื่องราวที่ว่า บางอย่างที่ เอ เค เนี่ยอาจจะเป็นสิ่งของนะฮะที่หนวดดำเนี่ยอาจจะอยากได้มาไว้ในครอบครองก็เป็นได้ และเมื่อพูดมาถึงตอนนี้เพื่อนๆก็น่าจะพอเดาได้นะฮะว่าตัวละครที่มีโอกาสจะเป็นสมาชิกใหม่กลุ่มหนวดดำเนี่ยเขานั้นน่าจะเป็นใครและอยู่ที่ไหน ซึ่งตัวละครตัวนั้นที่ในตอนนี้ได้มีโอกาสพอสมควรเนี่ยนั่นก็คือตัวละครของยอร์กที่ในตอนนี้เธอนั้นเป็นคนทรยศและเธอเนี่ยก็ได้หักหลังทุกคนและก็สั่งเหล่าเซราฟีมนะฮะจัดการทุกคนยกเว้นเธอแล้วก็ดรเวกพัง และในเนื้อหาล่าสุดยอร์กเนี่ยเธอนั้นก็ยังบอกด้วยนะว่า ถึงแม้ว่ารัฐบาลโลกนั้นจะหักหลังเธอแต่ว่าเธอเนี่ยก็มีแผนสำรองที่ได้เตรียมเอาไว้แล้ว และหลังจากที่ยอร์กได้พูดแบบนั้น หลังจากนั้นก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องหนวดดำเนี่ยปรากฏตัวขึ้นมาที่ เอ เค ได้พอดีเป๊ะ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่มันน่าคิดว่าแผนสำรองยอร์กเนี่ยมันจะเป็นการที่เธอนั้นจะเข้าร่วมกลุ่มหนวดดำหรือไม่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเธอนั้นหักหลังพวกพ้องบวกกับการที่รัฐบาลโลกนั้นหักหลังเธอเนี่ยมันก็จะพอฟังขึ้นนะว่าถ้าเกิดว่ายอร์กเนี่ยจะร่วมมือกับกลุ่มหนวดดำและหลังจากนั้นเธอนะฮะก็จะได้เข้าร่วมกลุ่มหนวดดำและหลังจากนั้น เธอนั้นก็จะส่งมอบเวกาพังตัวจริงให้และเธอเนี่ยก็จะนำเหล่าเซราฟีมไปให้กลุ่มหนวดดำด้วยเหมือนกัน ซึ่งถ้าเกิดว่าเรื่องราวนั้นเป็นไปตามนี้มันก็จะลงล็อกนะฮะกับเรื่องราวที่หนวดดำนั้นบอกนะว่าเขากำลังจะไปชิงบางอย่างจากรัฐบาลโลกหลังจากนี้ ซึ่งตัวของเวก้าพังที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกเนี่ยกับเหล่าเซราฟิมที่มีความสามารถ แล้วก็กำลังจะเป็นขุมกำลังใหม่ของรัฐบาลโลกหลังจากนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าหนวดดำนั้นจะอยากได้แล้วก็ไปชิงไปนะฮะมันก็จะไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจเลยนะว่าทำไมหนวดดำเนี่ยถึงได้ต้องพูดแบบนั้นนะว่าเขานั้นจะไปชิงบางอย่างจากรัฐบาลโลก เพราะฉะนั้นจากเรื่องราวในตอนล่าสุด มันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่มันน่าสนใจนะว่ายอร์กแผนการของเธอในตอนล่าสุดนั้นจะเป็นเรื่องราวที่ยอร์กเนี่ยเธอนั้นกำลังจะเข้าร่วมกลุ่มหนวดดำโดยการแลกเปลี่ยนกับการที่เธอเนี่ยจะส่งมอบเบก้าพังและก็เหล่าเซราฟิมให้กลุ่มหนวดดำหรือไม่ เพราะว่าถ้าเกิดว่ายอร์กเนี่ยอยากเข้าร่วมกลุ่มหนวดดำเนี่ยมันก็จะไม่ใช่เรื่องที่มันน่าแปลกใจอะไรขนาดนั้นนะฮะเพราะว่ายังไงซายอร์กเนี่ยก็จะไม่ใช่คนแรกที่อยากเข้าร่วมกลุ่มหนวดดำอยู่แล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เอ็มเพลดาวเนี่ยชิริวที่เคยอยู่ฝ่ายรัฐบาลโลกก็ได้เข้าร่วมกลุ่มหนวดดำเหมือนกัน และหลังจากนั้นคุซันอดีตพลเรือเอกของรัฐบาลโลกเขานั้นก็ได้เข้าร่วมกลุ่มหนวดดำหลังจากนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าหลังจากนี้ยอร์กเนี่ยจะเข้าร่วมกลุ่มหนวดดำอีกคนนึงก็จะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะฮะ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ว่าตัวละครของยอร์กในตอนนี้เธอน่าอาจจะมีแผนการเข้าร่วมกลุ่มหนวดดำแล้วก็ช่วยกลุ่มหนวดดำในการชิงสิ่งของจากรัฐบาลโลกมันก็เป็นได้ และเพื่อนๆล่ะฮะคิดว่าตัวละครของยอร์กนั้นจะมีโอกาสเข้ากลุ่มหนวดดำหรือไม่ยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเคและกับเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ